สวัสดีค่ะ แม่อุ๊ยพาลัดเลาะเก็บพุทรากินค่ะ
พาเก็บพุทราค่ะ เพื่อนๆเคยกินพุทราไหมคะ เป็นพุทรา เหมือนพุทราโบราณ พุทราตามนา หอมมากเลยค่ะ อืมนอน
เก็บไปก็ชิมไปค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยนะคะเนี่ยพุทรา พุทราที่ อยู่กลางนากลางทุ่งค่ะ แม่อุ้ยก็เอามาปลูกไว้ในบ้าน ร่วงเยอะแยะเลยค่ะ ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นอีกลูกนึง พุทราร่วงเยอะแยะเลยค่ะ หน้าพุทรานะคะ โอ้ยร่วง ร่วงเต็มเลย อุ้ยร่วง ชวนเพื่อนๆเก็บพุทรากินค่ะ มันจะหวานหอมอร่อยมากเลยนะคะ เต็มเลย มากินพุทราด้วยกันจ้ะ ร่วงเต็มต้นเลยค่ะ ร่วงไกลมากเลย นี่นี่อีกสองลูกนี่อีกสองลูก นี่ลูกหนึ่ง นี่ลูกหนึ่ง หล่นใจกลางหลังเลย นี่เต็มเลย นี่นะคะ ต้นพุทราอยู่นี่ ต้นก็ไม่ใหญ่ค่ะ แต่ปีนี้ลูกเยอะเลยค่ะ มีได้เก็บกินอยู่นะคะ พอได้เก็บกินค่ะ เต็มเลย นี่ค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆ อร่อยมากเลยค่ะ อืม อืม นอน สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อุ๊ยทนไม่ไหวกับพวกแมลงที่มากัดกินใบไม้พืชผักนะคะ มันต้องเจออันนี้ค่ะ เราไม่ได้โฆษณาให้เขานะคะ แต่ผลิตภัณฑ์เขาดีจริงค่ะ ผสมน้ำเลยค่ะ อัตราส่วน สี่สิบ กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ แม่อุ๊ยมีกระบอกฉีดพ่นตามใบ สี่สิบ กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ อันนี้ อันนี้น้ำไม่ถึง ยี่สิบ ลิตรนะคะ แม่อุ๊ยก็ใช้น้อยหน่อยนะคะ หนึ่งช้อนชาก็ได้ค่ะ ไม่ไหวค่ะ มด มดตัวดำๆ เพี้ยไฟ เกิดขึ้นตามใบ แม่อุ๊ยทนไม่ไหวแล้วค่ะ ต้องเจอ เอส แปดห้า นะคะ เก็บให้พ้นมือเด็กนะคะ เก็บในที่ที่ปลอดภัยค่ะ อันนี้หกไปนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ ใส่น้ำเลยจ้า ใส่น้ำแล้วฉีดพ่นเลยนะคะ ฉีดพ่นตามใบพืชโคนพืชค่ะ ที่บ้านแม่อุ๊ยมดตัวดำอะค่ะ ระบาดเยอะเลย ใช้ทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ยังไม่ลดการระบาดได้เลยนะคะ เป็นมดแดงตัวดำหัวโตค่ะ มดที่ มดที่แม่อุ๊ยเลี้ยงไว้กินไข่ตายหมดเลยค่ะ มดแดงที่เก็บรังไว้กินไข่อะค่ะ แล้วเราก็เขย่าเลยค่ะ เราจะไปฉีดพ่นตามใบกันค่ะ เอส แปดห้า นี่แหละค่ะ ได้ผลดี นี่นะคะ ไปกันค่ะ หมดเลยค่ะ มันกินใบเป็นรูเลยค่ะ แล้วก็ฉีดพ่นไปเลยนะคะ ถ้า ถ้า ถ้าใบไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ พืชก็ไม่โตนะคะ นี่ค่ะ ใบเป็นแบบนี้เลยค่ะ ฉีดไปเลยค่ะ ฉีดทุกๆเจ็ดวันค่ะ อันนี้เป็นต้นถั่วฝักยาวนะคะ เห็นไหมคะ มันมีหนอน หนอนตามใบ ใบไหม้ เดี๋ยวแม่อุ๊ยจะฉีดพ่นไว้นะคะ ใช้ เอส แปดห้า นี่แหละค่ะ เพราะว่าทุกสูตรและแม่อุ๊ยก็สู้ สู้แมลงไม่ไหว มันกินใบหมดเลยค่ะ ฉีดพ่นตามใบไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นโรคใบหมดเลย ไหม้ แม่อุ๊ยก็จะฉีดพ่นทุกๆเจ็ดวันนะคะ ไม่ ไม่ได้โตเลยเพราะว่าเขามากินใบหมดเลยค่ะ ไม่รู้ว่าตัวอะไร เราก็ฉีดพ่นป้องกันไว้ แต่เวลาเราจะเก็บฝักกินเราก็ต้องล้างน้ำก่อนนะคะ กัดกินตามยอดหมดเลย ทุกเจ็ดวันแม่อุ้ยก็จะมาฉีด ฝักยาวค่ะ แต่ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมใบเหลือง หรือว่ามันจะกินโคน เป็นพวกปลวกกินโคนหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันค่ะ อันนี้ผลผลิตยังไม่ค่อยดีเลย โดนกินโคนตายหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ออกฝักไม่กี่ครั้งเลยค่ะ ต้นนี้ตายไปแล้ว <sighs> แมลง แมลงหรือว่าปลวก แม่อุ้ยก็จะฉีดพ่นด้วย เอส แปดห้า นะคะ ฉีดพ่นทิ้งไว้ แต่ว่าเวลาเราเก็บฝักเราก็ต้องล้าง ล้างน้ำให้ดี แต่ก็เห็นเป็นมดนะคะ มดดำๆ แม่อุ้ยก็ลองทุกสูตรแล้วค่ะ ไม่ได้ผล ขอลองใช้ เอส แปดห้า ดูนะคะ นี่นี่นี่เป็นมดดำๆค่ะ ร่วงเลย ร่วงเลย ส่วนมากต้นพริกจะไม่ค่อยเจอ พริกจะไม่ค่อยเจอแมลงรบกวนนะคะ แม่อุ้ยไม่ค่อยเจอนะ ต้นพริกเนี่ย แต่แม่อุ้ยก็ขอฉีดแล้วกัน โอ้ใหญ่มาก โอ้ย ไปไหนกันมาจ๊ะ อ๋อ อยู่กันที่นี่ อ๋อ มาอยู่นี่เหรอจ๊ะ มาอยู่ด้วยกันนะจ๊ะ
มากินด้วยกันค่ะ พุทรากับพริกเกลือค่ะ อร่อยนะคะ ไม่มีไม่มีหนอน แม่อุ้ยก็ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ อืม จิ้มพริกเกลือกันเลย อืม อร่อยมากเลย ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลกับกะปิ ก็ใส่เกลือด้วยนะคะ แม่อุ๊ยก็ใส่ผงนัวด้วย อืม ลูกเขียวๆเนี่ยอร่อยค่ะ แม่อุ๊ยยังไม่เคยลองกินลูกแดง เดี๋ยวลองกินลูกแดงหน่อยนะ ลูกแดงมันจะสุกแล้ว เม็ดอย่าไปกินนะคะ เม็ดเอาทิ้ง ขาติดคอ คนแก่ก็ระวังติดคอนะคะ อืม อืม พริกเกลือแม่อุ้ยใส่กะปิด้วยค่ะ อร่อย อืม เยี่ยมเยี่ยม ผลไม้ ผลไม้ไทย ลูกไม่ใหญ่ แต่อร่อย วันนี้ลูก แดงบ้าง ไม่ ไม่แดงบ้าง กลางกลาง
เอส แปดห้า นี่สามารถฆ่าเห็บหมัดได้ด้วยนะคะ
ห่ามห่าม
ละลายน้ำแล้วราดไปตามพื้นบ้านค่ะ
อืม อร่อยมากเลยค่ะ ทำพริกเกลือกินเอง ใส่น้ำตาล ผงนัว แล้วก็เกลือ แล้วก็กะปิค่ะ อืม อร่อยจุดไม่อยู่ เม็ดเราไม่กินนะคะ เม็ดเราคายทิ้ง กินไปหลายเม็ดแล้ว อร่อยกว่าแอปเปิ้ลอีก ตักพริกเกลือเยอะๆอืม อืม สุดยอด เอา เอาแอปเปิ้ลมาแลกก็ไม่ยอม อีกเม็ดหนึ่ง กินให้เพื่อนๆดูอีกเม็ดหนึ่ง อืม อืม ใส่ใส่พริกเกลือเยอะๆ กินพริกเกลือเยอะๆ อร่อยค่ะ อืม อร่อยมากเลย ฟิน ฟินนัว ชัวร์ไม่มั่วนิ่ม
แม่อุ๊ยเดินไปเจอรังผึ้งหลวงในบ้านค่ะ รังใหญ่มากเลยค่ะ
มันไม่เปรี้ยวค่ะ มันเปรี้ยวๆหวานๆ พริกเกลือเป็นกระปุก กินไปสิบเม็ดแล้วค่ะ อร่อย บ๊ายบาย ขอตัวนั่งกินพุทราเล่นก่อนนะคะ
เสร็จแล้วก็ล้างมือล้างไม้ค่ะ